หากชอบแม่หมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกเดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ นะคะ อยู่กับแม่หมอพีเพียวอีกเช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากประชาสัมพันธ์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ ใครที่ดูดวงในนี้ยังไม่จุใจเนี่ย อยากจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ แม่หมอดูให้หมดเลยนะคะ ลัคนาราศีผูกหาลัคนาราศีของท่านพื้นดวง ดวงสมพงษ์เรื่องของความรักนะคะ ชื่อมงคลแล้วก็เบอร์มงคลเนี่ยเช็คให้ทุกอย่างทุก step เรียบร้อยเลยนะคะ รวมถึงมีสรุปดวงให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวเนี่ยสามารถทักช่องแชทหรือช่อง inbox ได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเนี่ยเป็นชื่อเดียวกันนะคะ วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำนายดวงความรัก ประจำลัคนาราศีมิถุนนะคะ เดือน พฤศจิกายนนะคะ ลัคนาราศีมิถุน เดือนพฤศจิกายนดูซิว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวมิถุนนะ พื้นฐานของชาวมิถุนเนี่ยดวงความรักเขาเป็นดาวพฤหัสนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวมิถุนเนี่ยเขาจะได้คู่ที่ที่เป็นลักษณะเหมือน เป็นแฟนที่มีคุณธรรม การศึกษาดี มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในตัว ภูมิฐาน ดูคลิปลุกนิดนึง ไม่ต้องพูดมากพูดเยอะนะคะ แล้วก็ใจบุญสุนทาน เป็นร่มโพร่มไทรให้เขาได้นะคะ มีระเบียบวินัย มีความเป็นครู ชอบสอนชอบสั่งนะคะ ชาวมิถุนจะได้คู่ เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ย ดาวคู่ ดาวพฤหัสเดินถอยหลังมานะคะ ถอยแบบพักองศาด้วย มาอยู่ในภพมรณะนะ จึงทำให้ชาวมิถุนมีวิกฤตเรื่องความรักพอสมควรนะคะ บางคนอาจจะเลิกลากับแฟน หรือว่าคนเก่าอาจจะกลับมานะคะ แต่ว่ากลับมาก็ไม่ได้เป็นผลดีนะ ทำให้เราเครียดนะคะ แล้วก็ มันเหมือนกับคู่คนรักของคุณกับคุณเนี่ยจะทัศนคติไม่ตรงกัน มรณะแปลว่าการเจ็บป่วยก็ได้นะคะ คู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วย มีความห่างเหินกัน มีความไม่เข้าใจกัน อะไรในบางอย่างนะคะ เหมือนความสัมพันธ์มันมันมีปัญหา แล้วก็ระวังเรื่องของการเดือดร้อน การกระทบกระทั่ง การที่เกิดจากเรื่องของคนรัก ความรัก หรือคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาด้วยนะคะ แต่ในช่วงพฤศจิกาเนี่ย ดาวคู่นะคะ เจ็ดพฤศจิกาดาวคู่ดาวพฤหัสเนี่ยเดิน เดินหน้าเข้าไปอยู่ในภพสุภะแล้ว แล้วก็เป็นการเดินแบบปกติด้วยนะคะ ไม่ได้เดินวิกฤต ไม่ได้ถอยหลัง ไม่ได้พักองศาอะไรนะคะ ก็แม่หมอมองว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีแล้วแหละในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สุภะแปลว่าความสำเร็จด้วยนะคะ ใครที่เคยทะเลาะขัดแย้งขัดใจกันอะไรก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะพบรักใหม่หรือคู่จะกลับมาสนับสนุน support คุณเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐาน ดวงลัคนาราศีมิถุนนะคะ โดยภาพรวมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าโดยภาพรวมนะ เดี๋ยวแม่หมอจะ เริ่มทำนายนะคะ ดวงชาวมิถุนที่โสดก่อนเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวมิถุนที่โสดเนี่ยเปิดมาต้นเดือนเลยก็มันเหมือนกับคุณยังเจ็บปวดหัวใจในเรื่องความรักอยู่นะคะ จากเรื่องเก่าๆ โดยเฉพาะคนที่เคยเหมือนกับมีบุตรร่วมกันแล้วมีการเลิกลาหย่าร้างกันหรือมีปัญหาที่มันยังเคลียร์กันไม่ได้มาก่อนหน้านี้ แม่หมอมองว่าปัญหานั้นมันก็ยังยังอยู่นะปมปัญหานั้นมันก็ยังอยู่ในในใจคุณนะคะ สำหรับชาวมิถุนที่โสดนะ แต่คุณก็ยังเลือกที่จะแต่งหน้าทำผมสะบัดบ๊อบจ้าสะบัดบ๊อบฉันไม่ได้แคร์อะไรนะคะ ก็คือว่าอยากจะ move on แล้วนะ มันเป็นมันเป็นสภาวะของความรู้สึกที่คุณอยากจะ move on ออกจากสิ่งที่มันเจ็บปวดอะ โอเคแหละมันยังไม่ได้ลืมนะคะ มันยังมีเรื่องที่เจ็บช้ำน้ำใจหรือฝังใจของชาวมิถุนอยู่นะคะ แต่คุณอยากจะเลือกที่จะ ตัดมันทิ้งไปนะคะ ตัดปัญหามองข้ามมันไปอยากจะ move on ทำผมแต่งหน้าทำสวยแล้วลุกขึ้นสู้ต่อนะคะ ชีวิตมันต้องมีการก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีแหละ ชาวมิถุนมีแหละ มีคนเข้ามานะคะ จากอาจจะเป็นจากเรื่องของงานหรือผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แต่ชาวมิถุนในเดือนเนี้ยจะเจอคนเจ้าชู้นะ เขาจะคุณจะเจอคนที่ เหมือนกับลักษณะที่เข้ามาแบบหวังประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ อาจจะต้องเอาตัวเข้าแลกหรือมันอาจจะต้องไปพัวพันกับความสัมพันธ์บางอย่าง อย่างบางคนทำงานเป็นเซลล์อาจจะต้องการยอดขายจากเขาก็เลยต้องเหมือนกับหว่านเสน่ห์หรือทีเล่นทีจริงกับเขาสักนิดหนึ่งนะคะ มันจะเจอคนลักษณะเหมือนเข้ามาเพื่อประโยชน์หรือเกื้อกูลอะไรกันบางอย่าง ซึ่งแต่คุณก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะ หรือบางคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาทำเหมือนจะจริงใจกับคุณต่อหน้าดีนะคะ แต่ลับหลังเนี่ย เขาอาจจะมีความไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ อาจจะมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วแต่บอกคุณว่าโสดนะ แม่หมอมองว่ามันเป็นเดือนแห่งการ เปลี่ยนตัวเองอะค่ะ บางคนเหมือนปล่อยเนื้อปล่อยตัวมานานนะ ชาวมิถุนนะ อาจจะแบบลุกขึ้นมาทำศัลยกรรมแต่งหน้าทำสีผมใหม่ลดน้ำหนัก เปลี่ยนสีผิว คือคุณอยากจะเปลี่ยนทุกอย่างที่แบบมันเป็นสิ่งเดิมๆออกไปอะเป็นช่วงเดือนแห่งการ move on อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถามว่าคนมีเข้ามาไหมมีเข้ามานะคะ แต่จะเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้ เจ้าชู้ประตูดิน เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับตัวคุณนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ระมัดระวังความสัมพันธ์มันจะสะดุดไปนะคะ ถ้าเริ่มต้นอะไรใหม่กับใครในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ แม่หมอมองว่าไม่ใช่จังหวะ ไม่ใช่จังหวะที่ชาวมิถุนจะมองหาใครหรือคิดตกลงปรงใจคบหาอะไรกับใครนะคะ คุณควรที่จะลุกขึ้นมา เคลียร์ปมในใจของคุณก่อนนะลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองใหม่บางคนอาจจะลดน้ำหนักไปเข้าฟิตเนสไหมทำสีผมใหม่คือเปลี่ยนเปลี่ยนคุณออกจากคนเดิมอะค่ะเพราะว่าคนที่คุณเจอหรือเปิดอกเปิดใจให้เขาเนี่ยแม่หมอมองว่าเขายังไม่ใช่คนที่ดีหรือเขายังไม่ใช่คนที่อยากจะจริงจังจริงใจกับคุณนะเผลอๆมันอาจจะเจ็บเจ็บซ้ำสองนะคะหรือว่าเจ็บแบบช้ำๆเจ็บแบบซ้ำๆเหมือนเพลงเลยนะคะ ก็ระมัดระวังคนเก่าด้วยนะมันมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆคนที่เคยมีปัญหาเนี่ยเขาจะกลับมาง้อคุณกลับมาขอคืนคืนดีกับคุณนะคะกลับมาทำดีกับคุณด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่าบางคนอาจจะพบรักจากทางออนไลน์นะแม่หมอมองว่าเดือนนี้มีคนเข้ามานะหนึ่งจะเป็นคนที่ ออกทรงเหมือนป๋าป๋าเสียหน่อย หรือเป็นลักษณะของคนเจ้าชู้เข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง จากตัวคุณนะคะสองจะเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะหรือเป็นคนเก่าๆที่เคยพูดคุยทักแชทมาติดต่อกลับมานะคะทักแชทมาหาคุณแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขานะคะหรือคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้นมันเหมือนมันเป็นความรักที่ ที่มันยังผิดรูปผิดฝาอยู่นะคะที่เจอก็ไม่รักที่รักก็ยังไม่ใช่ไม่ได้มองไม่ได้โฟกัสนะคะคุณอาจจะโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักแล้วก็อาจจะมีพูดคุยนะคะในโซเชียลพูดคุยไปเพื่อคลายเหงามากกว่านะแต่จุด จุดศูนย์ศูนย์กลางของคุณน่ะในเดือนนี้สำหรับชาวมิถุนที่โสดเนาะแม่หมอมองว่าคือตัวเอง เพราะว่าบางทีที่จิตคุณไม่นิ่งหรือคุณมีอะไรที่มันเป็นปมปัญหาในใจอยู่อ่ะมันเหมือนมันจะไปดึงดูด อะไรที่มันไม่ดีเข้ามาสู่คุณนะคะแล้วมันทำให้ทุกอย่างในชีวิตอะมันเสีย balance ไปหมดเลยทั้งการทำงานการเลือกคนผิดๆเข้ามามีในเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือการทำอะไรที่มันขาดสติยั้งคิดนะคะโอนเงินผิดบัญชีหรืออะไรประมาณนี้มันเกิดจากการไม่รักษาสมดุลของตัวเองหรือการผิดพลั้งผิดพลาดในเรื่องของความรักฉะนั้นแล้ว ชาวมิถุนอยู่นิ่งๆโฟกัสตัวเองลุกขึ้นมาทำสวยอะไรที่ทำแล้วมีความสุขอะไรที่ทำแล้วทำให้เราสวยขึ้นรู้สึกดีขึ้นฮีลจิตใจตัวเองเยอะๆก่อนนะคะจะดีที่สุดเลยนะ ส่วนใครที่ทะเลาะกันหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้มันค่อนข้างจะยังคลุมเครืออยู่แม่หมอยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะให้โฟกัสตัวเองเป็นหลักก่อนนะต่อมาชาวมิถุนที่มีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้วในเดือนนี้จะถูกเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ คนรักหรือแฟนของคุณเนี่ยจะถูกเซอร์ไพรส์นะจะอาจจะทำเซอร์ไพรส์คุณนะคะแล้วก็ ระวังสักนิดนึงมันจะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณหรือไม่ก็ทางแฟนนะคะเป็นเดือนที่มีเสน่ห์โดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะสำหรับชาวมิถุนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ช่วงต้นเดือนระวังกระทบกระทั่งกันด้วยปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองสักนิดนึงนะคะหรือการเงินนั้น อาจจะส่งผลกับชีวิตคู่ของคุณหรือทำให้คุณเครียดจนไประเบิดระบายอารมณ์กับคู่หรือคนรักของคุณได้นะคะ มีเรื่องของการจับผิดหึงหวงหวาดระแวงกันเกิดขึ้นนะทำอะไรอย่าโพสลงโซเชียลโมโหโกรธเกรี้ยวใครนะคะหรือทะเลาะกับแฟนหรือคนรักอย่าโพสลงโซเชียลนะชาวมิถุนนะมีอะไรพูดคุยกันเคลียร์กันอย่าจับผิดจุกจิกเขามากจนเกินไปนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เหมือนกับ คุณอาจจะง้องอนกันอะหรือทะเลาะผิดใจอะไรกันบางอย่างหรือบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาของคุณหรือแฟนก็ได้นะคะคุณหรือคนรักอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์หรือไปช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินการถูกหลอกถูกโกงหรือปัญหาอะไรที่มันเกิดความผิดพลาดบางอย่างนะคะอีกนัยนึงเนี่ยมันจะแปลว่าระวังสิ่งที่คุณไปทำผิดเอาไว้แล้วจะถูกจับได้ไปแอบคุยกับใครใน Facebook ใน ไอ จี ไปกดไลค์กดแชร์ให้ใครนะคะระวังว่าเขาจะเห็นจับได้แล้วก็เกิดเรื่องของการหึงหวงหรือทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ชาวมิถุนชอบแบบทำอะไรที่ท้าทายชอบชอบความสัมพันธ์ที่มันเสี่ยงเสี่ยงชอบทำอะไรที่มันแบบว่า รู้ว่าเขาไม่ชอบให้คุณคุยก็ขอแอบคุยนิดนึงชอบทำในสิ่งที่ผิดอะมันทำแล้วมันรู้สึกเหมือนมันท้าทายมันทำแล้วมันรู้สึกเหมือนมันสะใจ อะไรบางอย่างนะคะแม่หมอมองว่าบางทีความรักอะที่มันมีปัญหาหรือมันมันพังทลายลงบางทีมันอาจจะเกิดจากตัวคุณก็ได้นะเกิดจากความคิดหรือการทำอะไรที่มันนอกนอกลู่นอกทางไปถูกเขาจับผิดอ่าถูกเขาจับได้เพราะเราเองก็แอบไปคุยไปแชทกับคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะมันคือการทำอะไรที่มันแบบ ไม่ลงตัวไม่ลงล็อกหรือทำในสิ่งที่ผิดซึ่งกันและกันนะคะตรงจุดนี้มันมันอาจจะทำให้เกิด เกิดปัญหาได้นะแล้วก็ชาวมิถุนที่อยู่ด้วยกันแต่งงานมีมีครอบครัวแล้วอ่ะในเดือนเนี้ยมันเหมือนคุณกับเขาอ่ะจะแบบเดินเดี่ยวอ่ะต่างคนต่างอยู่จริงๆแฟนคุณก็รักคุณนะแม่หมอมองว่าแฟนแฟนคุณเขาก็รักคุณนะแต่มันเหมือนกับคุณได้ใจอ่ะคุณรู้สึกว่ายังไงเขาก็ตามใจคุณอะไรแบบนี้นะคะหรือว่ามันเหมือนกับมันมีคนเข้ามาจีบคุณมี คุณรู้สึกว่าคุณก็หาได้อะคุณไม่ได้ต้องหยุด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 อยู่ที่เขาอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เลยดึงดูดปัญหาเรื่องการเงินการที่คุณกล้าทำอะไรที่มันผิดผิดกับเขาปัญหาเรื่องจับผิดหึงหวงระหองระแหงกันนะคะแบบอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นส่วนคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วอะที่อยู่ด้วยกันอะมันเหมือนกับจะต่างคนต่างอยู่หรือมีเหมือนกับอยู่ก็เหมือนแยกกันอยู่นะคะไม่ค่อยมีเรื่องของกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันไม่ค่อยมีการไปเที่ยวอะไรร่วมกันเท่าไหร่ไม่ค่อยมีการแบบมุมสวีทหวานแหววจริงๆอ่ะคนรักของคุณเขาอยากทำให้คุณนะแต่เหมือนกับ คุณอาจจะไม่ได้สนใจเดือนนี้คุณเครียดเรื่องเงินคุณเครียดเรื่องเงินคุณเครียดเรื่องปัญหาที่มันแบบติดค้างคาราคาซังของคุณอยู่แล้วก็ระวังเรื่องของคดีความการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะจากความบางทีพอความรักมันพังอ่ะมันเหมือนทุกอย่างรวนไปหมดเลยเพราะชาวมิถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวพอดาวดาวพุธมันเป็นดาวที่ แปรปรวนลวนเลนะคะ ไม่แน่ไม่นอน พออารมณ์คุณไม่นิ่ง อารมณ์คุณสวิงปุ๊บทุกอย่างโฟกัสในชีวิตคุณพังไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้อาจจะต้อง มีสติแล้วก็หา balance ในชีวิตสักนิดนึงนะ แล้วก็ปลายเดือนมีเกณฑ์แยกกันอยู่นะ หรือว่าต่างคนต่างอยู่มากๆเลย ไม่ไม่ค่อยสนอกสนใจกันแยกห้องนอนกันแยกบ้านกัน หรือต่างคนต่างไปทำกิจกรรมความชอบของส่วนตัวนะคะ มันเหมือนมันเป็นช่วงเดือนที่ ที่ที่ชาวมิถุนห่างกันนะ ห่าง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 กันไป แต่ถามว่าจะถึงขั้นเลิกลากันไหมแม่หมอมองว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะดาวหลักเนี่ย ดาวพฤหัสดาวดาวคู่ของชาวมิถุนน่ะในเดือนพฤศจิกายนยังทำตำแหน่งสุภะสุภะแปลว่าเป็นร่มโพร่มไทรถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่แม่หมอมองว่าก็ยังเคลียร์ได้นะ แล้วก็เขาก็ยังรักคุณยังเมตตาคุณยังมีไมตรีจิตให้คุณอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยมีเวลาร่วมกันความชอบไลฟ์สไตล์ชีวิตมันสวนทางกันไปหมดนะคะ อาจจะต้องหาโอกาสเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนร่วมกันมีอะไรก็กลับมาปรับความเข้าใจการแก้ไขปัญหาทีละจุดนะคะ อย่าเอาปัญหามารุมมาตุ้มรวมกันนะ ไม่เช่นนั้นแล้วเรื่องเล็ก อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ และมาถึงทริคเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ ของชาวมิถุน ปั๊มลูกเลยจ้า <laughs> เขาบอกว่าชาวมิถุนในเดือนนี้มีข่าวดีในเรื่องของเกณฑ์มีบุตรนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของเกณฑ์มีบุตร ใครอยากจะมีลูกมีบุตรนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาหรือลูกนะคะ การทำอะไรที่เกี่ยวกับกิจกรรมครอบครัวค่ะ ลูกจะเป็นโซ่ทองคล้องใจนะคะทำให้ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณนะกลับมาแบบ ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณก็ยังรักกันรักใคร่กลมเกลียวกันอยู่แหละ ลูกจะเป็นโซ่ทองคล้องใจนะคะ หรือใครที่อยากจะมีบุตรมีเกณฑ์มีลุ้น อาจจะวางแผนปั๊มลูกกันก็ได้นะคะ แล้วก็การกอดกันการแบบใส่อกใส่ใจ ฟังเสียงข้างใน ฟังเสียงข้างในตัวคุณคนที่คุณรักหันมาใส่อกใส่ใจกันนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะช่วยเป็นทริค เสริมความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะ หรือพาแฟนหรือคนรักของคุณไปหาครอบครัว ไปหาคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาแบบ จูนกันติดหรือมีความรู้สึกใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นเดือนนี้ชาวมิถุนห่าง ห่างกันอาจจะต้องกอดกันไปเที่ยวด้วยกันหากิจกรรมทำร่วมกัน มีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจนะคะ ลูกเนี่ยแหละจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ ลูกและครอบครัว จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ให้มันยังอยู่ด้วยกันนะคะ ใครอยากมีบุตรเดือนนี้มีลุ้นนะจ๊ะชาวมิถุนนะ มีลุ้นในการมีบุตรนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อันนี้มันเป็นการทำนายกว้างๆ ฉะนั้นแล้วอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงเฉพาะเจาะจงเนี่ย สามารถที่จะทักช่อง inbox หรือช่องแชทมาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจ ชื่อเดียวกัน Vida Tarot เก้าสิบเก้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Vida Tarot เก้าสิบเก้า ให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ